ต้นฉบับคลิปจากเรกมาโลให้เสียงภาคไทยโดยควนโด อุ้ยคิดถึงมาริโอว่ะไม่ได้พากมาตั้งนานแม่งโคตรมันเหมือนเดิมเลยโดยเฉพาะลุยจิ นี่ประยุนวันนี้เจ้ามาริโอมันบุกมาหรือยังวันนี้แหละฉันจะจัดการมันด้วยค้อนใหม่ของฉัน
อย่าใช้ความรุนแรงเลย
ฉันทำไม่ได้หรอกประวิตรนึกถึงพวกพ้องที่ตายจากการกระทืบของเจ้ามาริโอนั่นสิฮะ
ไงเอานี่ไปกินซะเจ้าสัตว์ประหลาดฮ่าเสร็จฉันไปเลยยูเนียร์
ฮะ
ไม่นะปาวิสนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของฉัน
ต่อไปก็ตาแก
นั่นแกจะทำอะไรนะหยุดนะมาริโออย่าทำฉันไม่ อ้าวประกาศต่อจากนี้ไปประเทศของเราจะเป็นประชาธิปไตยแล้วนะนั่นแหละฟังไว้ให้ดีนะถ้าไม่ฟังจะทุ่มในโพเดียมซะหรอก
ไอ้ตอแหลหมวกสิงร่าง
เฮ้
โอ้มันไม่มีประชาธิปไตยเชี่ยอะไรทั้งนั้นแหละจากนี้ไปสปาเกตตี้ทั้งหมดในโลกจะเป็นของรัฐบาลโอ้
อุ๊ยมาริโอมาเล่นน้ำด้วยกันไหม
หมวกสิงร่างนี่ไงนมเยอะใหญ่เฮ้ยเดี๋ยวความรู้สึกตรงๆที่หว่างขานี่มันเอ๊ะมันมีหำนี่หว่ายี่แม่งมีหำก็ไม่บอกอุ๊ยบีบของตัวเองเล่นแบบโอ้ฟินดีเหมือนกันนะเนี่ยโอ้คิมูจิโอ้
อ๋อไงมาริโอกลับมาแล้วเหรอฮะหมวกนั่นมันนี่นายใช่หมวกนั่นอีกแล้วเหรอมาริโอนั่นมันหมวกปีศาจนะมาริโอดูสิ่งที่นายทำตอนนายสวมหมวกนั่นสินายฆ่าทุกคนจนหมดฉันขอร้องนะมาริโอนายต้องถอดหมวกนั่นเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นฉันจะฆ่าตัวตายจริงด้วย
ไม่เนียนอะ
อ้าวไม่เนี่ยเราก็เลิกทำก็ได้วะถ้าไม่ถอดหมวกฉันจะฉกแล้วนะ
ถอดก็ได้
ดีให้มันรู้ว่าไผเป็นไผเฮ้ยเกือบโดนแน่
เสร็จฉัน โอ้ฉันสิงร่างตัวเองเหรอ
มาริโอตายก็หมายความว่าฉันได้เป็นพระเอกแม่งเอ้ยเกือบได้เป็นพระเอกแล้วเชียวเรามาถึงกันแล้วมาริโอแต่รอบนี้น่ะนายห้ามก่อเรื่องอีกเด็ดขาดเลยนะ
รู้แล้วนะจะบ่นอะไรนักหนาแล้ว
จะไม่บ่นได้ยังไงเล่ากับงานนี้นะมีคนดังมาเพียบเลยนะทั้งดาราจากหนังดังทั้งดาราจากการ์ตูนดังแล้วก็ <laughs> กวนตีนเหรอรีบๆเข้าใจ
พูดมาก ทู ฮ่าฮ่า
เดี๋ยวก่อนมาริโอรอฉันด้วยโอ้โหเดี๋ยวก่อนยังไม่ทันแอคหน้ารอเลยอ๋อทำไมคนแม่งเยอะงี้วะเนี่ย
เก๊กเท่แล้วก็ถ่ายรูปแล้ว
ฝูงคนลีกาวะอะเอาไงมาริโอ
งานใกล้เริ่มแล้วนะ
นี่มาริโอนายคิดว่าปีนี้พวกเราจะได้รางวัลอีกเหมือนเดิมไหมอะ
พวกเราต้องได้รางวัลฉันจะสูตรหาพระเจ้าโอมนะโมตัสสะอวัยวะใหญ่ตูด
เลิกเล่นมุกตลกแดกหัวนั่นเอาเกมไปเล่นซะ
เขาไง
นี่มันพี่เสกโลโซนี่
ไม่นี่ไม่ใช่เสกโลโซนี่เสกกับโปโลนายคงจะเป็นมาริโอกับลุยจิละสิท่า
นี่มาริโอมาทักทายพี่เสกเขาหน่อยสิ
ไม่ว่างกูเล่นเกมอยู่
โหเล่นเกมอะไรอ่ะ
โอ้เขากำลังเล่นเกมล่าซอมบี้ในมือถือครับน่าเล่นไหมจริงๆมันไม่ใช่เกมหรอกแค่หลอกให้มันปั๊มยอดโฆษณาให้
โอ้ร้ายกาจนักนะอุ้ยถึงเวลาแล้วเดี๋ยวฉันขอตัวไปเล่นดนตรีก่อนนะบ๊ายบายจ้าแล้วผู้ที่รับรางวัลตุ๊กตายางทองคำได้แก่มาริโอและลุยจิยินดีด้วยนะครับที่ได้รางวัลตุ๊กตายางทองคำจะเอามาไปขัดจรวดหรือว่าชักว่าวก็ตามใจได้เลยเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ผู้ได้รับรางวัลตุ๊กตายางทองคำกันนะครับ
โอ้เมนูอาหารจะเป็นอะไรกันนะนี่มัน ซอยจุ
ดูสิทุกคนไอ้นั่นมากินซอยจุละ
ไม่ผมมาไปนะฉันไม่ได้ทำ
ไอ้พวกกินเนื้อดิบอ่ะ
ยาฮู
ได้เวลาเปิดงานแล้ว
อาเมน
เอาเปิดมาดิมาริโอ
เฮ้ย ไม่ได้กินหรอกเฮ้ยไอ้กระจอกนี่แต่ว่างานสังสรรค์ของจริงไอ้โง่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหน่อยแน่แบบนี้แต่ว่างานเลี้ยงค่อยมันหน่อยเฮ้ยจะทำอะไรไอ้หนู เฮ้ยโง่เฮ้ย